ไปไหนบ้างครับนี่ครับ Welcome to พัทยาพัทยา เรากำลังรอขึ้นรถ ใช่ครับแต่ว่าเอาตัวกล้องนี้เป็นตัวช่วย ช่วยมองเห็น ออปุชิยะครับ อ่าเรียกกันได้ อันนี้ อันนี้ก็เรากำลังรออยู่บัส ในบอสมาน วันนี้คาเรศ วอพีรัต วอมิหลับแล้วเลย สวัสดียามเย็น ที่ที่ไหนเนี่ย ที่หาด จอมเทียนนะครับ ชลบุรีวันนี้เรามาพักชั้นสูงมากบอบอลที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ นี่ บอนิคาเรศบกตนะครับ
Kotor terak lah, kotor raja.
กตตระนะครับแต่ว่าเรียกสั้นๆกตนะ
เดี๋ยวจังวะ
ครับ มีออย
ปลาอะไรนะ
ครับรอบๆก็จะเป็นทะเลครับสวยงามมาก เราอยู่ในพื้นชั้นที่สูง นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ตอนเย็นนะ พอมีสระน้ำอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ที่ ชั้นไหนนั้น ไม่ใช่อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ชั้นล่างสุดจะเป็นสระน้ำนะครับมีน่าจะเป็นฝรั่งอาบน้ำอยู่ อันนี้ก็สูง ค่อนข้างจะ อันตรายกับเด็กๆนะครับ อันนี้ชื่อโรงแรมอะไรนะบอล โรงแรมอะไรนี่ชื่อชื่อ อ๋อยังไม่ได้ <laughs> ชื่อยังไม่ได้ชื่อโรงแรมจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวได้ชื่อเดี๋ยวเมื่อไหร่จะมาจะแจ้ง ตอนเย็น น่าจะเป็นทางฝั่งนู้นที่เห็นก็น่าจะเป็นที่ดวงทางทิศตะวันตกฮะ อะไรนะชื่ออะไรนะ ดีวารี โรงแรมดีวารีหาดจอมเทียนนะครับ
ไม่อะไร
สวัสดียามเช้า เอาถึงเช้าเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมดีวารีพัทยานะครับ ยามเช้า ที่ชายทะเลนะครับ เพื่อจะดูบรรยากาศของ ชายหาด นะครับ ผมอยู่ที่ ชั้น ยี่สิบเอ็ด ของโรงแรมนะครับ ชั้น ยี่สิบเอ็ด เป็นไงบ้างตอนเช้า มีความ สวยงาม